นี้ผมพูดถึงเรื่องของความยุติธรรม มันหายไปไหน นะความยุติธรรมมันหายไปไหน ความยุติธรรม where are you นะล้อมาจาก ทักษิณ where are you นะเป็นเรื่องเดียวกัน กับทักษิณ วันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยมีสองเรื่องเมื่อกี้พอดีคนทักมาพอดีว่า อุบลเขต6นะฮะ ครั้งแรกผมเข้าใจว่าเขต4อุบลเขต6คุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบหรือน้องการ ตกลงว่า พรรคเขาถามพรรคเพื่อไทยเขาถามว่า คุณจะยังอยู่พรรคเพื่อไทยไหม ไม่ตอบไม่ชัด นะครับไม่ติดต่อเหมือนโกรธกันมานานไปก็ไปครับไม่มีใครว่า แล้ววันนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาได้ตัวแล้ว อุบลราชธานีเขต6นะครับแทนสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสู้กันสนุกเลยก็แล้วกัน ต้องเข้าใจนะฮะ น้องการสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบลูกเฮียกุยชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพันลบเนี่ย ที่ได้มาอุบลเนี่ยก็พรรคเพื่อไทย นะครับคะแนนพรรคมากกว่าคะแนนบุคคลนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเคาะตัวมาแล้วเท่าที่ผมได้ยินเรามานะฮะ ว่าได้ ลูกชายของอีโต้อีสาน นะอีโต้อีสานเนี่ยผมก็ลืมชื่อจริงไปแล้วนะฮะ ก็เป็นสสอุบลอุดร นะฮะ ก็ได้ชื่อไปเรียบร้อยแล้ว มาลงแทน นะครับ มาลงแทน คุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ คือลูกอีโต้อีสานนะครับ แต่เราก็ลืมชื่อจริงเมื่อกี้นะฮะยังนึกได้อยู่เลย เรื่องที่สองฮะ มีข่าวสารว่า นะพรรคภูมิใจไทย นะบอกว่า นะ จะส่ง นะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนอกจากตัวอนุทิน ชาญวีรกุลเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย ยังมีเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศ ซึ่งปัจจุบันเป็นรองนายก และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลังเนี่ย นะมาเป็นแคนดิเดตนายก ในนามของพรรคภูมิใจไทยอีกคนหนึ่ง นี่ก็ นะเป็นข่าวสารการเมืองเล็กๆน้อยๆ นะครับ นะ ก็แจ้งข่าวประมาณนี้ แต่อีโต้อีสานเนี่ยก็คือ นะ ขอชื่อหน่อยนะยังคาใจอยู่ นะฮะ ก็ เป็นสสเพื่อไทย จากอุดรธานีแต่ลูกชายน่าจะไปอยู่ จังหวัดอุบลนะธีรชัยแสนแก้ว เป็นสสอุดร ลูกชายน่าจะอยู่อุบล ก็ส่งลูกชายลงเขต6นะลูกชายของธีรชัยแสนแก้ว แต่ยังไม่ทราบชื่อเสียงเรียงนาม ก็นี่เคาะมาแล้วจากพรรคเพื่อไทย ก็น่าจะเปิดตัวกันวันศุกร์นี้ นะว่ากันอย่างนั้น ส่วนสมุทรปราการน่าจะจบแล้วตอนนี้ สมุทรปราการ น่าจะเป็น ก็เรียกว่ากลุ่มบ้านใหญ่ นะ กลุ่มบ้านใหญ่เนี่ย3 คนนะฮะ อัศวะเหมเนี่ย3 คนและที่เหลือ5 คนเนี่ย ก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยเดิมนะน่าจะเปิดตัว ถ้าชัดเจนก็น่าจะวันศุกร์นี้พร้อมๆกันเลยนะก็ น่าจะคึกคักนะครับ คึกคักพอสมควรที่พรรคเพื่อไทย วันศุกร์นี้ก็น่าจะนะเปิดตัวหลายพื้นที่พอสมควร อ้าวส่วน นะกิจกรรม ของวันเสาร์ นะวันเสาร์นี้ นะก็เมื่อคืนตกผลึกกันคร่าวๆนะฮะว่า เดี๋ยวจะมีการจัด เสวนา นะครับในเรื่องของ ตามหาความยุติธรรม ที่หน้าเรือนจำ เวลาเที่ยงเหมือนเดิมวันเสาร์ฮะ ความยุติธรรม Where are you จะมีนักกฎหมายกูรูด้านกฎหมายหลายคน ไปเจอกันที่หน้าเรือนจำคลองเปรม วันเสาร์นี้ แล้วถ้าใครสะดวก เห็นว่าวันจันทร์ จะไปยื่นจดหมายถึงอัยการสูงสุดด้วย นะครับ ว่า นะความยุติธรรม มันอยู่ตรงไหนในการยื่นอุทธรณ์ คดี 112 คุณทักษิณอันนี้ก็เป็น ข่าวสารความคืบหน้าในช่วงแรก ที่จะบอกกล่าวกัน ช่วงที่จะพูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ย มันมีเรื่องที่น่าสนใจ ว่านะมัน มีคำอยู่คำหนึ่ง นะสีเจิ้นผิงนะฮะประธานาธิบดี ของจีนเนี่ย เขาพูดอย่างชัดเจนเลย เขาพูดชัดเจนนะ ว่า ชาติที่ล้มเหลว นะสีจิ้นผิงเนี่ยประธานาธิบดีจีนเนี่ย ชาติไหนที่มันล้มเหลวเนี่ย หมายถึง กระบวนการยุติธรรม ที่มันล้มเหลว มันมาจากกระบวนการยุติธรรมที่มันล้มเหลวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราต้องกลับมาดูบ้านเราอะ ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันยังดีอยู่หรือเปล่า หรือมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เป็นมดเขียว V3 เนี่ยใครก็เกิดทันมดเขียวนะ เรื่องกรณีมีคนถามผมเรื่องกรณี ที่ทักษิณ นะครับขายหุ้นให้ลูกเนี่ย แล้วถูกเก็บภาษีย้อนหลัง นะ 17,500 กว่าล้านเนี่ย ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง นะผมเอาชัดๆเลย นะเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะจบกันที่ศาลชั้นต้นแล้ว แต่มีการอุทธรณ์ นะคุณทักษิณชนะที่ศาลชั้นต้น มีการอุทธรณ์ก็ชนะที่ศาลอุทธรณ์ แต่มาถึงศาลฎีกาเรื่องนี้เกือบ20 ปีแล้วนะ ถ้าเราจำได้นะ ขายหุ้นชินคอป ให้กับเทมาเซก นะทุนใหญ่ของสิงคโปร์ นะแต่ในข้อกฎหมายของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันห้ามสารพัดห้ามเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องนะครับ มีการโอนหุ้นไปยังบริษัทต่างๆเพื่อให้เข้าเงื่อนไขของตลาดหลักทรัพย์ นะ คืออย่างสิงคโปร์เนี่ย ก็ต้องให้บริษัท กุหลาบแก้ว เข้าไปถือหุ้นในสมัยนั้น นะฮะอันนี้ได้รับคำแนะนำจากคนบ้านสี่เสาเลยนะ ว่าทักษิณคุณต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ นะครับพอขายเสร็จ เรียบร้อยเอาคราวนี้ ทักษิณขายโอ้โหได้สตุ้งสตางค์รวยนี่ แจ้งข้อหาร่ำรวยผิดปกติขึ้นมา หาเรื่องยึดทรัพย์กันซะงั้น ถ้าจำได้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้ว นะ มีการฟ้องยึดทรัพย์คุณทักษิณ สมัยนั้นนะครับแล้วก็ กรมสรรพากรก็ทำหนังสือไปเก็บภาษีลูกคุณทักษิณอีก นะ 17,000 ล้านเพราะมีรายได้จากการขายหุ้น ซึ่งในกฎหมายระบุว่าบุคคลธรรมดาเนี่ย ถ้าซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันต้องไม่ต้องเสียภาษี นะฮะ 17,000 ล้านเนี่ยก็ไปยึดไป นะรีดทรัพย์กับลูกเขา สมัยคุณทักษิณตอนนั้นเนี่ยถ้าหลายคนจำได้เนี่ย ศาลอาญานักการเมืองนะฮะ ไม่ได้ศาลปกตินะฮะ ยึดทรัพย์คุณทักษิณ นะเพราะ นะหุ้นเนี่ยเป็นลูกของคุณทักษิณเอาอ้างไปอ้างมาสุดท้าย นะครับสั่งยึดทรัพย์คุณทักษิณ 46,000 ล้านฮะ นี่คือ ก้อน ที่สองนะก้อนแรกก็คือนะก็คือ เก็บ นะเขาเรียกว่าเก็บภาษีลูกคุณทักษิณ 17,000 ล้าน ดอกที่สองคือยึดทรัพย์คุณทักษิณ 46,000 ล้าน แบบหน้าไม่อายเอาตรงไปตรงมาแบบหน้าไม่อาย นะ ก็วันนี้คุณทักษิณเริ่ม จะมี power คุณทักษิณออกมาไม่ได้ ถ้าคุณทักษิณออกมาเนี่ย แล้วพวกผมจะชนะได้ยังไง พวกผมเป็นพันธมิตรพวกผมเป็นสลิ่ม รุ่นเก่า เป็นอนุรักษ์นิยมเพราะฉะนั้นผมต้องนะครับ ต้องทำลายทักษิณในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแน่นอนนะ เมื่อยึดทรัพย์เข้าไปแล้ว 46,000 ล้านเนี่ย นะมาวันนี้ฮะ ก็นะเกิดปรากฏการณ์อย่างที่เราว่าเนี่ย ว่ามีคำพิพากษาผมไม่ก้าวล่วงเรื่องคำพิพากษานะ บอกว่า นะมีเจตนาแอบแฝงทำนองนี้ นะการโอนขายหุ้นให้ลูกเนี่ย ลูกไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะเป็นแค่ผู้ถือหุ้นเป็นนอมินีทำนองนั้น ก็มาไล่เก็บภาษีคุณทักษิณ อีก 17,000 ล้านตามข่าวที่ว่านี้ นะครับ ว่าคุณทักษิณโอนหุ้นโดยมิชอบนะหมายความว่าการซื้อขายหุ้น นะ จริงๆเรียกเก็บไม่ได้เพราะว่าเลย5 ปีมาแล้ว ตามที่กฎหมายกำหนด นะไม่สามารถเรียกเก็บได้ แต่นะคำพิพากษาบอกว่า ศาลอาญานักการเมืองสมัยนั้นพิพากษาว่า ทักษิณโอนหุ้นโดยมิชอบเพราะฉะนั้นการซื้อขายหุ้น จึงถือว่ายังไม่เกิด <laughs> นะฟ้าผ่ามาแล้วนะมีคนบาดเจ็บบอกว่าฟ้ายังไม่ผ่านี่ก็แปลกเหมือนกัน แปลว่าคุณทักษิณยังไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่อง 17,000 ล้านเนี่ยมันเป็นเรื่อง นะแปลกๆไม่มีข้อกฎหมายข้อไหน นะที่บอกให้จ่าย การเก็บภาษีเนี่ยมันต้องเก็บภาษีจากรายได้นะฮะ ไม่ใช่เก็บภาษีจากรายรับฮะ นะคุณมีรายได้เท่าไหร่ นะมันต้องหักเป็นกำไรเหลือมาเป็นรายรับเขาถึงเก็บภาษี นี่การเก็บภาษีต้องเก็บจาก รายได้ไม่ใช่รายรับนะฮะเพราะฉะนั้น คุณทักษิณขายหุ้นเนี่ยโดนริบยึดทรัพย์สินบอกร่ำรวยผิดปกติ 46,000 ล้านเนี่ย ศาลก็ตัดสินยึดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ย นะจึงไม่มีฮะ เพราะยึดทรัพย์ไปแล้วนะ 46,000 ล้าน แล้วมันจะเอาคิดดอกเบี้ยที่ไหนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ นะ กฎหมายที่มันแปลกๆนะ แปลกๆวันนี้เราเลยถามว่า ความยุติธรรม where are you นะแล้วคุณทักษิณเนี่ยถูกเป็นผู้กระทำตลอดนะวันนี้เนี่ย น่าจะหนักกว่าช่วงลี้ภัย 17 ปีเนี่ย วันนี้ก็น่าจะหนักไม่น้อยกันเพราะวันลี้ภัยเนี่ยยังมีอิสระ ไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีเนี่ยยังมีอิสระไปไหนมาไหนได้ยกเว้นเข้าประเทศไทย แต่วันนี้ไร้อิสระ เข้าคุก โดนรีดภาษีเพิ่ม 17,000 ล้าน แล้วมีทำทีว่าจะนะมีการ อุทธรณ์คดี 112 ซึ่งกฤษฎีกาก็บอกว่า สามารถอุทธรณ์ได้คุณทักษิณไม่เสียสิทธิ์นะฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณทักษิณถูกกระทำเนี่ยเอาตรงไปตรงมานะ ผมได้พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วในคลิปเมื่อวานเนี่ย คือรัฐพันลึกเนี่ยมันกลัว คนที่ชื่อทักษิณเนี่ย นะคือตราบใดที่ทักษิณเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย กูต้องแกล้งให้ถึงที่สุดละ คือมองมาจากดาวอังคารเนี่ย มันก็มองออกว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน ตลอดระยะ เป็นรัฐบาล ทักษิณมาเนี่ยสองสมัยสองครั้งเนี่ย เอาผิดเขาไม่ได้เลยอะ จนกระทั่ง นะมาหา เหตุว่าคุณทักษิณเซ็นชื่อ ให้ภรรยาไปซื้อที่ดินรัชดา ซึ่งเขาก็ประมูลกันซื้อกันนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ต้องคืนที่ดินตรงนี้ เนี่ยกลับไป คือวันนี้เนี่ยเอาผิดเขาไม่ได้ก็พยายามจะไล่บี้อย่างงู้นอย่างนี้ นะสารพัด คือ นะวันนี้เนี่ยต่างชาติอย่างที่บอกอะ เขามองคนไทยเขามองเมืองไทยอะ ว่าการค้าการพาณิชย์เนี่ยในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ย มันยังปกติอยู่หรือไม่ ผมยกตัวอย่างท่านจะได้เข้าใจ ง่ายๆเลย นะง่ายๆเลยก็คืออะไรฮะ กรณีถ้าคุณดูหนังวันปกติ วันจันทร์ อังคารราคาปกตินะ วันพุธคุณไปดูวันพุธคุณจะได้ลดราคา นะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณก็ราคาปกติถ้าคุณไปดูหนังวันพุธ คุณจะได้ราคาพิเศษลดลงมา คุณทักษิณก็เช่นเดียวกัน คุณทักษิณก็ลักษณะเดียวกันก็คืออะไรฮะ คือเมื่อ กฎหมายมันเปิดช่องให้ ทำได้ก็ทำ เหมือนกันนะจะไปดูหนังก็ไม่จำเป็น ต้องไปแย่งกับเขาวันเสาร์อาทิตย์ ฉันมีเวลาฉันมาดูวันพุธก็ได้ มันจะได้ราคาถูก เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเมื่อเขาเปิดให้นะซื้อตั๋วถูก นะคุณทักษิณ ก็ซื้อตั๋ว มาดูหนังวันพุธเหมือนกันฮะ เป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้ไม่ได้มีกฎไหนห้าม ไม่ได้มีฎีกาเทียบเคียงออกมาก่อนเลย นี่อาจจะเป็นคดีแรกและคดีตัวอย่างหรือเปล่า เพราะยังไม่เห็นฎีกาออกมาเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย รัฐบาลเอง ตลาดหลักทรัพย์เองต้องอธิบายนักลงทุนต่างชาติ ให้หนักนะฮะไม่งั้นตลาด เงินตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เดี๋ยวร่วงกันละนาวแล้วยุ่งนะฮะ เพราะกฎหมายมันตีความ ได้หลายแบบนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ออกมาเลยเนี่ย ล่าสุดนี่ออกมาเลยว่าคุณทักษิณ สรรพากรเนี่ยจะไล่บี้ภาษี ขีดเส้นตายสิ้นเดือนนี้เจ้าตัวยังอยู่ในเรือนจำ เจ้าตัวยังอยู่ในเรือนจำคุณบอกขีดเส้นตาย นะครับ นะในการไล่เบี้ยภาษี จากกรมสรรพากรถึงคุณ ทรัพย์สินคุณทักษิณเนี่ยจะไล่สอบไล่ยึดและอายัดทรัพย์เนี่ย นะขีดเส้นตายสิ้นเดือนนี้เจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำคลองเปรมเลย นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ นะ ต้องระวังนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐ ทำมิดีมิร้ายทำมิชอบเนี่ย เดี๋ยวคดีจะตามมาติดคุกตอนแก่ แล้วก็จะลำบากนะครับ วันนี้ แผนการที่เขาทำเนี่ยเขาวางไว้เนี่ย มันเหมือนช็อตแรกเปี้ยเลย เหมือนช็อตแรกยังไงฮะ วางเขียนพล็อต จากรัฐพันลึกเนี่ยให้ทักษิณเนี่ยเป็นผู้ร้าย เป็นปีศาจเป็นซาตาน สังเกตเลย เจิมศักดิ์ปิ่นทองหายไปตั้งนานวันนี้ออกมาอีกแล้ว มาเปิดโปงทักษิณ อย่างนู้นอย่างนี้ คือสลิ่มเองเนี่ยมันพยายามฝังชิปให้คนเชื่อนะฮะ รัฐพันลึกพยายามฝังชิปให้คนเชื่อว่า ทักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลังความผิดทั้งปวง อยู่เบื้องหลังการโกง อยู่เบื้องหลังการคอร์รัปชัน ผมยังบอกแล้วยังดีนะ มันไม่บอกว่าทักษิณเนี่ยไปเกี่ยวกับหัวสวด้วย ยังดีนะที่มันไม่กล่าวหาว่าทักษิณไปเกี่ยวข้องกับคดีเขากระโดงด้วย คือทักษิณเนี่ยทำอะไรก็ผิดหายใจก็ผิดเขาเคยพูดบนเวทีปราศรัยผมเคยฟัง วันนี้เนี่ย เมื่อทักษิณเนี่ยเขารู้ว่าทักษิณ มันมีออร่า มีอิทธิพลทางความคิดค่อนข้างสูง ขนาด17 ปีอย่างผมเล่าเมื่อวานเนี่ย17 ปีเนี่ยคนยังไม่ลืมเลยและไอ้แค่ติดคุกเนี่ยเอาปีนึงเอาผมให้เต็มที่ นะครับ แล้วถ้า ไม่ถึงปีก็คือ9 มกราเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย นะถ้าอุทธรณ์ได้เนี่ยถ้าอุทธรณ์ไม่สำเร็จนะ แล้วก็ได้รับการอภัยโทษ2 ครั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คุณฆ่าทักษิณไม่ตาย ทักษิณคือวันนี้เนี่ยแม้ว่ามีตัวตนก็จริง แต่เขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณคุณบอกว่าโอ้โหไอ้พวกเนี้ยไอ้พิธีกรพวกเนี้ยไอ้เสื้อแดงพวกเนี้ย ไอ้ผู้รักประชาธิปไตยพวกเนี้ย ก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณ ก็มันจะก้าวข้ามยังไงก็คุณไปแกล้งเขาขนาดเนี้ย คนอื่นคุณไม่เห็นทำอะไรเขาได้เลยเนี่ยทำอะไรได้กับทักษิณ ทำได้ตอนไหนตอนที่เขาลี้ภัย ทำได้ตอนไหนทำได้ตอนที่เขาติดคุก คุณก็ได้แค่เนี้ย มันน่าตัวเมียชัดๆอ่ะ คุณไม่กล้าสู้เลือกตั้งกับเขาตรงๆเพราะคุณรู้ว่าคุณ ไม่มีตัวช่วยคุณแพ้แน่นอน นะ หลายกรณีที่เป็นทนโทษเนี่ย กฎหมายกลับทำอะไรไม่ได้กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ตราช่างไม่ศักดิ์สิทธิ์เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไปเสียอย่างนั้นเองนะ คดีหัวสว กฎหมายก็ไม่ทำงานไม่ตรงไปตรงมา ตึกถล่มเป็นไงฮะสตง.กฎหมายบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวเอาผิดโอ้โหยากเย็นเหลือเกิน ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดตัวใหญ่ยังไม่โดนเลยฮะตึกสตง.ถล่มเนี่ยสแกมเมอร์เป็นไง ออกข่าวทักษิณมาเนี่ยสแกมเมอร์หายเงียบเลย เป็นเกมหรือเปล่าผมไม่รู้ออกข่าวสแกมเมอร์กำลังเพลี่ยงพล้ำเลยรัฐบาล มีข่าวคุณทักษิณกบข่าวสแกมเมอร์เกลี้ยงเลย โมโต้จีพีเป็นไงฮะ งามไส้ไหมฮะอนุมัติที่ไหนบุรีรัมย์บุรีรัมย์บ้านใคร ที่อยู่ใครบ้านเลขที่ใคร กฎหมายมันทำอะไรไม่ได้สำหรับคนที่กำลังมีอำนาจ เขาก็โดนไปไง ทำอะไรเขาได้ไหมเขาก็โดนนะวันนี้ ทำไม่ได้ฮะ เขาบอกว่าความยุติธรรมวันนี้ มันหายไปในอากาศไม่ต้องถามว่าที่ไหน where are you เนี่ย ที่ดินคาตา 5,083 ไร่เนี่ย ศาลฎีกาชี้ขาดว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ มีโฉนดเรียบร้อยออกโฉนดซ้อนกันมาอีก ออกโฉนดซ้อนกันมาทำไมได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด แล้วกรรมสิทธิ์ที่ เป็นเอกสารสิทธิ์ ที่ซ้อนที่รถไฟเนี่ยเอาไปจำนองแบงค์ แบงค์ไม่กล้าทวงเงินนะ นักการเมืองเนี่ยมันมีเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ เอาที่ดินไปจำนองแบงค์แบงค์ไม่กล้าทวงเงินกลัวนักการเมืองตีแบงค์ ไม่กล้าทวงเงินตอนนี้ชอกช้ำหมดฮะ แบงค์แถวบุรีรัมย์เนี่ยชอกช้ำหมดไปดูแต่ละแบงค์ฮะ เพราะอะไรไปรับที่โอนมาแล้วใครจะเอาต่อละฮะเกิดที่นี้มันหลุดเขาไม่ยอมส่งไม่ยอมผ่อนเอาที่ไปค้ำอ่ะ ที่นี้จะเป็นของใครฮะ กฎหมายเนี่ยมันถึงบอกว่าความยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยที่มันหายไปในอากาศเนี่ย เห็นไหมฮะที่ดินเขากระโดงใช้นอมินีซุกซ่อน นะซ่อนเงื่อนทั้งหลายแหล่ สนามแข่งรถสนามเตะฟุตบอล ผมไม่ได้รังเกียจนะว่าคนบุรีรัมย์จะมีของดี ได้ดูบอลได้ดูมอไซค์ทางเรียบแต่ประเทศได้อะไรอ่ะ เสีย 4,000 ล้านเนี่ยประเทศได้อะไรผมถาม นะการเมืองวันนี้เนี่ยมันเป็นการเมือง แบบ call center เป็นการเมือง call center เป็นการเมืองที่ นะ เอานักการเมืองระดับสูงมาเนี่ย นะชี้ขาวเป็นดำชี้ดำเป็นขาว คนผิดเป็นถูกนะ สร้างวาทกรรมบิดเบือนปกป้องพวกพ้องเครือข่ายและการเมืองกลุ่มทุนทั้งหลาย นะฮะ คำถามโตๆนะคำถามตัวโตๆ เป็นคำถามของประเทศนี้ก็แล้วกัน คืออย่าให้ใครมาสวมรอยเนี่ยเป็นผู้รักชาตินะฮะ อย่าให้ใครสวมรอยเป็นผู้รักชาติ ถ้าเรารักความยุติธรรมเดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวไปเจอกัน ที่หน้าเรือนจำคลองเปรมแล้วจะมีกูรูด้านกฎหมาย ซึ่งทีมงานพปส.เนี่ย กำลังเรียนเชิญนักกฎหมายกูรูด้านกฎหมาย มาวิเคราะห์ เรื่องนี้ว่าบ้านเมืองจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆมันควรจะหมดยุคเสียทีนะ ตราช่างเอียงพวกนี้นะน่าจะหมดยุคเสียที น่าจะหมดยุคของคนดีจอมปลอม นะฮะคนดีจอมปลอมเนี่ยอะไรก็โยนผิดให้ทักษิณ นะฮะมันไม่ใช่อะไรหรอก ทักษิณเนี่ย เขาเป็นนักธุรกิจ เขาไม่ใช่นักพนัน เงินเขาหามาที่เขาหามา โดยสุจริต มันไม่ใช่เงินที่เขาหามาจากสแกมเมอร์ มาจาก บ่อนออนไลน์พนันออนไลน์หรือคาสิโน งั้นสิ่งที่ทักษิณ จ่ายเนี่ย ทักษิณจ่ายไม่ครบ เรื่องทักษิณส่งสวยไม่ครบคน นะโดยเฉพาะชนชั้นสูงหลายคนเนี่ย ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้เงินเทามาจากทักษิณทักษิณเขาไม่มีเงินเทามาจ่ายส่งสวยให้ เพราะฉะนั้นเลยถูกเล่นงานจากพวกอำมาตย์ชนชั้นสูง ไม่เหมือนบางคนนะ ได้เงินเทามา มันก็แจกจ่ายได้ทั่วถึง นะฝนตกทั่วฟ้า ขนาดพรรคส้มยังไปอ่ะนึกดู นะฮะพรรคส้มยังไปอ่ะคุณนึกดู วันนี้ทักษิณเนี่ยเปรียบเหมือนถูกไฮยีน่า ทั้งฝูงกำลังลุมขย่ำเตะตัดขาสารพัด กลัวว่านะทักษิณจะออกมาได้ แล้วอนุทินจะไม่ได้เป็นนายกรอบสองแค่นั้นเอง กลัวทักษิณออกมาได้ กลัวทักษิณจะโต แล้วอนุทินจะไม่ได้เป็นนายกรอบสองเกมแม่งตื้น ตื้นมาก วันนี้เราต้องบอกนะฮะ ว่าทักษิณเนี่ย ถามว่าไม่ มันไม่ใช่ว่าเป็นคนดี ที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ แต่เป็นคนที่ประชาชนเขาคาดหวังได้ เขาคาดหวังว่าเขาจะได้ประโยชน์จากนโยบายหลายนโยบาย นะผมถึงบอกว่า คือวันนี้เนี่ย การเดินเกมนะอุทธรณ์112ก็ดี รีดภาษีก็ดี ล่าสุดมาเนี่ย ก็ออกระเบียบใหม่ นะรัฐมนตรีออกระเบียบใหม่รัฐมนตรี สายบ้านใหญ่บุรีรัมย์ ออกระเบียบใหม่มาว่า นะให้พิจารณาเรื่อง นะผู้ต้องขัง ขังนอกเรือนจำนะออกระเบียบมาเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะบล็อกทักษิณนะ ออกมาเมื่อวานนี้เป็นระเบียบใหม่ นะครับ นะ สำหรับนะคนที่จะถูกต้องขังนอกเรือนจำกลัวว่าทักษิณได้ประโยชน์ คือเราเนี่ยเอาทักษิณเป็นตัวตั้งนะครับ นะหนังสือออกมาเมื่อขออภัยไม่ใช่เมื่อวาน7 พฤศจิกาแต่ว่าเพิ่งเผยแพร่มาเมื่อวานนี้ นะโดยลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ สายบ้านใหญ่บุรีรัมย์ ไอ้คนนี้ไงฮะ ผมเรียกไอ้คนนี้นะไม่ให้ราคาเป็นรัฐมนตรีนะ ไอ้คนนี้ไงที่มันเอาเจ้าหน้าที่ DSI ที่ทำเรื่อง เขาก็โดงเรื่องหัวสวหรืออะไรนะเอาไปไว้หน้าห้องไง คดีเลยไม่คืบเลยไงฮะ นะเอาเรื่องหัวสวเอาเจ้าหน้าที่ DSI ที่ทำหัวสวไปอยู่หน้าห้อง ตบยุงตบแมงวันนะ เมื่อวานออกขอให้พิจารณาทบทวน ปรับปรุงระเบียบประกาศหลักเกณฑ์และแนวทางการส่งตัวผู้ต้องขัง ไปรักษาตัวนอกเรือนจำ และการพิจารณาการพักโทษ การพักและลงโทษกำหนด อาณาเขตในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำให้เป็นสถานที่คุมขัง เรากำลังเอาเรื่องทักษิณมา ทำให้ประเทศมันเดินถอยหลัง ขนาดพม่ายังเจริญกว่าไทยนะ จำได้ไหม พม่าตอนที่เขาขังองซานซูจีเนี่ยเขาเอาไปขังที่บ้านนะ กักบริเวณให้อยู่ในแต่บ้าน คนมาพบก็มาพบได้มาพบที่บ้านแต่ห้ามเดินทางออกไปไหน ต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาไปตอนไหนถึงไหน แต่ไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบ้านใหญ่บุรีรัมย์ กับรัฐบาลอนุทินไอ้หนูท่อเนี่ยกลับคิดแบบย้อนยุคฮะ นักโทษ มันยังไม่เต็มคุกอีกเหรอผมถามทุกวันนี้นักโทษเนี่ยมันล้นคุกเนี่ย ต่างประเทศเขาล้ำหน้าไปมากพม่ายังล้ำหน้ากว่าไทยไทยมาออก ระเบียบกฎหมายให้ทบทวนเรื่องนี้ เขาติดกำไล EM เขาเอา ผู้ต้องขังไปพักโทษที่บ้านในห้องเช่าในอะไรพวกนี้ที่มันเป็นบริเวณมีกล้องวงจรปิดมีอะไรเรียบร้อย เขาไม่ต้องเอานักโทษมาแออัดนักโทษการเมืองจะไปปนนักโทษยาเสพติด คือมันคนละเรื่องนะ เรากำลังย้อนยุคฮะในข้อระเบียบหรือประกาศของกระทรวงยุติธรรม ออกมา7 พฤศจิกาเนี่ยแต่เพิ่งเผยแพร่มาเมื่อวานเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องเดียวกัน นะทำสองเรื่องพร้อมๆกันแล้ว มีการเข้าค้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ บอกพบสิ่งผิดกฎหมาย คุณไปค้นทุกคุกนะฮะ ทุกคุกมีสิ่งผิดกฎหมายหมดมีซิมโทรศัพท์มียาเสพติดมี ไพ่มีไฮโลหมดทุกที่ทุกคุกอ่ะผมเชื่อเลยนะเกือบทุกคุกก็แล้วกัน แต่เจตนาไปค้น เรือนจำพิเศษกรุงเทพที่เคยขังคุณทักษิณไว้ แล้วหาเหตุย้ายผู้บังคับการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวานนี้ ย้ายไปเป็นผู้ตรวจนะถ้าจำไม่ผิด ย้ายไปเป็นผู้ตรวจกระทรวง การเมืองตอนนี้เหมือนเล่นฟุตบอลนะ ฮะ112รีดภาษี นะหรือระเบียบขังนอกเรือนจำย้ายผู้บังคับการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ 3-4 ดอกเนี่ยคุณเล่นกันติดๆเลย คุณเล่นกันติดๆเลยเหมือนเล่นฟุตบอลน่ะฟุตบอลเขามี11คน แต่พรรคภูมิใจไทยเนี่ย นะ พรรคภูมิใจไทยมีตัวช่วยอีก4คน คนหนึ่งเป็นกรรมการเป่านกหวีด อีก2คนเป็นไลน์แมนกำกับเส้นซ้ายขวา ของสนาม อีกคนหนึ่งเป็นกรรมการที่ดู VAR ดูภาพ slow motion ภาพนิ่งว่า นะ พวกลูกล้ำหน้ากูจะช่วยกูบอกกูไม่ล้ำ นะฮะ ลูกนะ ให้ยิงเข้าลูกล้ำหน้านะดู VAR อ้าวไม่ล้ำให้เข้าไป นี่คือกติกา เล่นฟุตบอล11คนแต่มันใช้เท่าไหร่อะบวกมาอีก4เป็น15คน มันจะไปสู้กันได้ไงฮะ เบรกทักษิณคิดว่าจะเบรกคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยได้ นะถ้าทักษิณไม่ได้เดินสาย นะฮะทักษิณก็ไม่สามารถหาคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยได้เหยียบมันให้จมดิน นะ บางคนนะปล่อยข่าวไปเขามี IO สีน้ำเงินเนี่ยปล่อยข่าวว่าเนี่ยคือเป็นเรื่องของกรรมเก่า เป็นเรื่องของกรรมกำลังทำงาน <laughs> ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มึงยังไม่รู้เหรอประเทศนี้มันมีรัฐพันลึกมึงยังไม่รู้เหรอมึงอยู่ในรูที่ไหนเขาใช้โทรศัพท์มือถือรู้หมดแล้วว่าเบื้องหลังประเทศนี้มันคืออะไร เบรกทักษิณเท่ากับเบรกพรรคเพื่อไทย แล้วดองเค็มพรรคส้มไม่ให้โต บล็อกทุกทาง แต่ดัน พรรคน้ำเงินเนี่ย พยายามให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งแบบสง่างาม ถ้าไม่เป็นพรรคอันดับหนึ่งได้เนี่ย ก็จะไปรวมกับพรรคกล้าธรรมพรรคเขียว นะบวกกับพรรคกล้าธรรม มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้สแกมเมอร์กูไม่รู้จัก นะกูไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นอ่ะ นะถ้าเป็นพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้ก็จะไปบวกกับพรรคกล้าธรรม การเมืองมันก็มีแค่นี้นะฮะ โกงกันหน้าด้านๆนะปล้นกันกลางวันแสกๆผมถึงบอก ว่าความยุติธรรมวันนี้ Where are you พบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ